อ่าสุขเสมอมันเสมอมันเครือเง่าเด้อ ขอให้เง่าเง่าไว้คือสายโทรลวดโอ้คือคลื่นโทรศัพท์ครับ พอได้โทรหากันครับ แปลงสุดท้ายมือนี่สาวแหลประชันกับ วัยรุ่นสร้างโตครับ พวนครับโอ้ยเง่าอาดหลายเลย สี่สิบสองชีวิตว่าเป็นสี่สิบเลยครับนับผิดไปอ่า พวนอ่ะมีทุกหลากสีเลยเสื้อดำเสื้อแดงมีเบิดคนสูงคนจอยคนเง่าคนสั่นคนเหียนมีครบเบิดเลยครับ อ่า สาวหอกสาวห้อนมีครบห้วยพ่อสาวแหล่แล้วบ้านี่ เออสาวแหล่ดิจังไหนเนาะสาวแหล่คือดำซ่าให้เนาะ เอาสาวแหล่ อันก็ยินข่าวว่าสิมีหนุ่มข้างๆมาจีบเป็นบ่ เลี้ยงเขาได้คมสันเลย คมสันเราสู้ได้บ่ยายจันก็มาอยู่หั่นวะ เอาสู้สู้มื้อนี้เปิดฟรีสไตล์ เอาท่านนี้ก็มีประกบอีกว่านี่
ฟรีสไตล์แล้ว
โอ้เอาดำแข่งกัน ผู้ใดดำเก่งสองคนนี่สิให้จีบสาวแหล่ได้ครับมื้อนี้ สาวแหล่ ว่างไหนนี่ เพิ่นดำหน้าเก่งอยู่บ่ ฮะ เก่งอยู่อันดำหน้าเก่งพ่อๆกันเป็นบ่
ผู้สาวแอนี่แหละบ่เก่ง
ผู้สาวแหล่บ่เก่งให้เพิ่นมาซอยเนาะ อันสองคนนี่สิเลือกผู้ใด
เนี่ยผู้ใดดำหน้าเร็วแหละเนาะ
ฮะ
ผู้ใดดำหน้าเก่งนั่นแหละ
ดำหน้าเก่งอันอันอันแนวอื่นเก่งเอาอยู่บ่
เนี่ยอื่นนั่นบ่บ่เอา
ว้ายแนวอื่นเก่งก็บ่เอาวะนี่
บ่หาเงินเก่งๆเจ้า
โอ้หาเงินเก่งจังสิเอา ไม่สาวแหล่เงยหน้านี่เป็นเฝ้าแล้วเถอะเว้ย โอ้มือนี่สาวแหล่จีบเลยครับทั้งสองข้างเลย เออคมสันแซงไปแล้วตอนนี้ ป้อนแงกหนามาหายตั้งหาก เออ ยายจันมาได้ยายจัน ปล่อยอยู่หรือบ่ปล่อย โอ้ เอาครับลุย โอ้ยสาวแหล่มือนี่มีหนุ่มประกบโอ้ข้างนี่มันธรรมดายายตองนี่เอง สะพ่อเพิ่นบ่พกโทรศัพท์อะแม่
พกบ่ได้จาน
แม่นบ่ อันแม่งขี้นาคโทรหาดูบ่
ไม่ไม่กินนักหลาย
โอ้ เอาเอาเอาเลงเขาครับ
พระเจ้าว่าผมเฮ็ดเวียกเก่ง
อ่า ตอนนี้ดำอยู่คอร์ดสุดท้ายครับหน้าห้อยวางครับ บรรยากาศดีดีครับมีต้นมะพร้าวครับ คุณอ่ะ ธรรมชาติบ้านสร้างแป้นครับ ตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม ติดตามทีมงานสาวแหล่กับ วัยรุ่นสร้างตูครับ เบิ่งครับบรรยากาศเบ้ย สาวแหล่บ่เลือกไผงวดนี่ครับ เพราะว่าทุกคนนี่เก่งแต่ดำหน้าหาเงินบ่เก่งสาวแหล่ปลดตู้เลยครับ เงินเท่านั้นสาวแหล่ว่าเพิ่นว่า เออ
แต่เงินอย่างเดียว
เอาแต่เงินอย่างเดียวห่วยคือว่าสันน้อยเนาะ สาวแหล่นี่โสดอีหลีเด้อครับบ่เป็นบ่เล่นเด้อครับ นี่โสดแท้ นี่หมวกหากินเบิ่นครับ อ่า ย่านแต่แหล่แห้งแหล่อยู่แล้วครับ นั่นน่ะบ๊ายบายนะครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผม